สวัสดีครับผม <coughs> เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูเรื่องกระบองเดี่ยวนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการตีนะครับ การตีในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นทิศทาง กากบาท ทิศทางกากบาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับช้าๆก่อน ก็เหมือนเดิมครับ ยืนนะครับ อากาศ ทิศทางแรกนะครับ แนวระนาบนะครับ ตีนะครับ แนวระนาบ พลิกข้อ มือนะครับตบเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆตวัด หนึ่ง จังหวะที่สองย้อนกลับพร้อมกับ เปิดมือ สังเกตนะครับ พลิกข้อเปิดมือ เอาใหม่นะครับ หนึ่งตบนะครับพลิกข้อ สองย้อนกลับพลิกข้อ สาม เป็นเส้นตรงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ หวดลงนะครับ หวดลงตรงกลาง จังหวะนี้เราจะให้ต่อเนื่องนะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วปุ๊บ เวียงนะครับพลิกขึ้น แล้ว ตีลงนะครับ มือ ยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับช้าๆก่อน หนึ่ง สองนะครับ สาม แล้วสี่ นะครับมือยกขึ้นนะครับ รอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ อยู่ด้านข้างนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ฟาดลงนะครับ ตีลง อีกด้านหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ ครับผมนี้ผมจะทำเร็วนะครับให้ดู ด้านหน้าก่อน หนึ่งสองสามสี่ ด้านข้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับผม เป็นกากบาทนะครับ ระนาบระนาบ กลาง กลาง โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันเทคนิคอื่นต่อไปนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ